อีกครั้งกับการย่ำฝีเท้าลงบนสะพานประวัติศาสตร์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แปดสิบห้า ปี เอส เอส อาร์ ยู Run ครั้งที่ สาม ขอเชิญเหล่านักวิ่งจากทั่วทุกสารทิศมาท้าทายเส้นทางแห่งฮาล์ฟมาราธอน จากถนนราชวิถี ข้ามสะพานสังฮี สู่ถนนบรมราชชนนี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และของรางวัลอื่นๆมากกว่าร้อยรางวัล แวะชิมน้ำพริกลงเรือแจว ต้นตำรับชาววัง สูตรวังสวนสุนันทา และชมกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกิน รัน สัมผัสภาพแห่งรอยยิ้มและความสุข ล่าเส้นทางแห่งนักวิ่งไปกับเรา สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส อาร์ ยู รัน ดอท คอม